ครับพาชมโคกหนองนานะครับเนี่ยนะครับ ของครูวีนะครับ นะครับ นี่เห็นไหมครับ เชื่อหรือไม่ว่า นี่จะเป็นดินแบบนี้ มันจะเก็บน้ำจะแรงๆแบบนี้ครับมันจะแรงๆแบบนี้ครับ เก็บน้ำอยู่นะครับ อันนี้อยู่หลายวันแล้วนะครับ เจ้าขี้ชาปอนะครับ เรามีกระบวนการ สอนนะครับแบบนี้ครับ กสิกรรมธรรมชาติครับ รวมกัน อยู่ในนี้ทั้งหมด สิบห้า ทฤษฎีนะครับ ขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำนะครับ สิบห้า ทฤษฎีนะครับ แล้วก็มีเพิ่มเติมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็เผื่อไปทั้งหมด สิบเก้า ทฤษฎีเลยครับเห็นไหมครับ ผ่านไม่กี่วันนะครับ ต้นไม้เริ่มถอดยอดนะครับ นะครับ นี่ ดูนะครับ มันจะเป็นแรงๆแบบนี้นะครับ อันนี้เราย่ำขี้ชาบ่อแล้วครับ เดี๋ยวรอต้องเทสน้ำนะครับ ต้องเทสน้ำนี่ย่ำขี้ชาบ่อ นะครับ การย่ำขี้ชาบ่ออันนี้ นี่ครับ พอย่ำเสร็จก็จะเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ก็เรียกฝายชะลอเอ่อฝายดักตะกอนนะครับ ฝายดักตะกอนนะครับ เมื่อกี้ที่อยู่ในน้ำมันเป็นหลุมน้ำคกอันนี้คลองไส้ไก่ใหญ่นะครับ มันแรงๆเลยครับ ตัวนี้ปลูกพืชพันธุ์ นะครับ โดยการห่มดินด้วยนะครับ แห้งชามน้ำชาม นะครับ ดูดีครับผักบุ้งครับ นะครับผักบุ้งมะเขือก็เริ่มเริ่ม ออกดอกนะครับ ไม่กี่วันเองนะครับนี่ครับกระบวนการ ทำนะครับ ออกแบบพื้นที่นะครับ ออกแบบพื้นที่แก้ไขปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งดินเสียนะครับ ปัญหาเศรษฐกิจครัวเรือนนะครับ นี่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูว่าน้ำจะอยู่ไหมครับ อยู่ล้านเปอร์เซ็นต์ครับนะครับ ของครูวีการันตีได้ครับนี่ซุ้มไม้เลื้อยครับซุ้มไม้เลื้อย สวยงามไหมครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมอันนี้เป็นสวนสมุนไพรนะครับตรงนี้ เห็นไหมครับ น้ำมันมีได้ไงครับ น้ำเนี่ยอ่าดูฝั่งตรงข้ามนะครับ ดินแบบนี้นะครับ ดินแบบนี้นะครับ แต่ แบบนี้น้ำขังได้ ผมทำให้น้ำขังได้ครับ นะครับ ยินดีนะครับ ให้คำปรึกษานะครับ ใครที่สนใจนะครับ ใครที่สนใจนะครับ นี่ อันนั้นเป็นฝายดักตะกอนนะครับ ฝายดักตะกอนนั้นเป็นสะพานข้ามนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ฝาย อันนี้หินเดี๋ยวมาใส่เพิ่มนะครับ สวยงามออกแบบนะครับ ออกแบบนะครับ เสวียนไม้ไผ่นะครับ เสวียนไม้ไผ่สวยไหมครับ เสวียนไม้ไผ่เห็นไหมสามารถอยู่ด้วยกันได้ครับพืชห้าระดับนะครับ นะครับ นี่เห็นไหมอันนี้กินกับลาบนะครับ บวบก็ขึ้นได้ ถั่วก็ขึ้นได้ มันอยู่ด้วยกันได้นะครับ มีดอกไม้เป็นคอนโดครับ สร้างคอนโดให้ต้นไม้ด้วยนะครับ นี่ตัว เห็นไหมทำคอนโดด้วย อันนี้ยังไม่ขึ้นนะครับ สวยไหมครับ นี่ นี่เห็นไหม เห็นไหม นี่สะพานครับ ท่านผู้ชมครับ สะพานครับ อันนี้ก็ซุ้มไม้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาปลูกนะครับ เดี๋ยวน้ำเต้ามาปลูก แตงกวาก็ปลูกได้ นี่เห็นไหมสวยไหมสะพานนะครับ กสิกรรมธรรมชาติครับ ทำแบบธรรมชาติ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติอยู่กับธรรมชาตินะครับ นี่เราไม่ต้องไปซื้อยางเลยครับ เราอยู่ได้ครับ แบบคนจน ไม้ไผ่บ้านเราเยอะแยะนี่เห็นไหมทำเสวียนนะครับ เสวียนเขาเรียกเสวียนนะครับ เสวียนนะครับ นะโตเร็วนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ดินจะเป็นแบบนี้ แบบนั้นเห็นไหมครับ ดินแบบดินทรายนะครับ ดูน้ำอยู่ได้ไงครับ น้ำอยู่ได้ไงครับท่านผู้ชมครับ นี่สะพานเห็นไหมครับ สวยไหมนี่ น้ำอยู่ได้ไงครับ โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดครับ โอ้โหดูครับดูครับ เห็นไหมครับ นี่ทำไมแก้ไม่ได้ปัญหา นี่เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวทำให้น้ำมันขังได้ครับ มันจะให้ขังแบบนี้นะครับ อันนี้ผักตบทำแบบจำลองให้เขานะครับ ให้เขาเรียนรู้นะครับ เดี๋ยวเอาไปลงพื้นที่จริงที่หนองใหญ่นะครับ อันนี้เห็นไหมน้ำขังได้เลย มีมีที่ไหนน้ำขังไม่ใช่หน้าฝนนะครับ นะครับ นี่เราปลูกดาวกระจายด้วยครับ อ้าวนี่ดาวกระจายนี่ครับ เห็นไหมหลุมน้ำพบตรงนั้นนะครับดาวกระจายเพื่อดึงดูดแมลงนะครับ นี่มะม่วงถอดยอดนะครับ นี่มันโคกสวยครับ อืมครับ นี่ครับ ดูคอยดูนะครับ หลุมนี้จะทำให้มีน้ำได้ เก็บน้ำได้ครับ เห็นดินไหมครับ ดินเสียตอนนี้กำลังสร้างนะครับกำลังสร้างนี่เป็นฝายดักตะกอนนะครับฝายดักตะกอนยังไม่เสร็จนะครับ ครับเห็นไหมครับ มีการห่มดินนะครับ การห่มดิน การแช่งชามน้ำชามนะครับนะครับ ชามน้ำชาม สามารถปลูกได้เห็นไหมดินจะเป็นอย่างนี้นะปลูกได้ไงครับ คิดไหมครับ ผมไปอยู่ตรงไหนก็มันจะเจริญตรงนั้นนะครับ พืชพันธุ์ไม้สะพานกำลังสวยครับ มีการออกแบบปะถักถักเชือกถักเปียเหมือนทำผมนะครับถักผมไม่ไม่ไผ่ไม่ไปซื้อครับเรามีเลยนะครับ ป่าห้าดับเรามีครบอยู่แล้วนะครับนี่เสวียนเก็บใบไม้ครับเสวียนไว้เก็บใบไม้หรือว่าทำปุ๋ยแห้งได้อยู่ข้างในนี่ครับ เอาใบไม้ใส่เอาขี้วัวโรยนะครับขี้วัวโรยแล้วก็น้ำหมักรสจืดนะครับ